โอกาสมาแล้วครับสำหรับท่านที่มองหางานทำที่ต่างประเทศ วันนี้มีข่าวจากกรมการจัดหางาน เปิดรับสมัครคนไทยไปทำงานมาเก๊าซึ่งเป็นงานประเภทกิจการโรงแรมและเอนเตอร์เทนเมนต์และอีกที่หนึ่งก็คือเกาหลีใต้จะเป็นงานประเภทการทำประมงตามฤดูกาลนะครับ ทั้งสองแห่งนี้เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกเจ็ด แต่ว่าหมดเขตไม่พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่มาเก๊าก่อน ของมาเก๊าเนี่ยจะไปทำงานกับนายจ้างบริษัท Galaxy Entertainment Group ครับ เปิดรับสมัคร หก ตำแหน่ง ยี่สิบแปด อัตรา เป็นการไปทำงานแบบรัฐจัดส่งเท่านั้น อันนี้ท่านสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เลย และก็จะหมดเขตวันที่แปด กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ สำหรับตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร ตำแหน่งแรกก็คือพนักงานต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี แปด อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ถึง แปดหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับ ตำแหน่งที่สองคือกัปตัน ห้า อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญมาเก๊า หรือประมาณ หกหมื่นแปดพัน กว่าบาท ตำแหน่งที่สาม หัวหน้าแผนกอาหารและเครื่องดื่ม ห้า อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญมาเก๊า หรือประมาณ แปดหมื่นสองพัน กว่าบาท ตำแหน่งที่สี่ พนักงานนวด ห้า อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ตำแหน่งที่ห้า พนักงานฝ่ายต้อนรับ วี ไอ พี สอง อัตราครับ ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือว่าประมาณ หกหมื่นสามพัน กว่าบาท และตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่หก คือพนักงานอาวุโสฝ่ายบริการลูกค้า สาม อัตรา ค่าจ้าง สองหมื่นสองพัน เหรียญมาเก๊า หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ หก ตำแหน่ง ยี่สิบแปด อัตรานี้ ถ้าท่านสนใจก็สามารถยื่นเอกสารการสมัครทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ พื้นหลังหน้าสีเหลืองๆนี่แหละครับ และสามารถเข้าไปเช็ครายละเอียดคุณสมบัติต่างๆ ได้ที่เว็บของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศหรือโทรสอบถามที่สายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง ครับ อีกงานที่เปิดรับสมัครพร้อมกันกับมาเก๊าเลย นั่นก็คืองานภาคประมงตามฤดูกาลของเกาหลีใต้ครับ โดยกรมการจัดหางานร่วมกับอำเภอโคฮึงจังหวัดซอลนัม สาธารณรัฐเกาหลี เปิดรับสมัครคนงานไปทำงานภาคประมงตามฤดูกาล สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ แล้วก็จะหมดเขตวันที่ สอง กรกฎาคม หกเจ็ด ครับ สำหรับตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครนะครับ มี สอง ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกก็คือคนงานเกษตรตามฤดูกาล จะเป็นงานประเภทการปลูกข้าวและการเก็บเกี่ยวส้ม ยู อาร์ รับ ห้า อัตรา เพศชาย สี่ อัตรา และเพศหญิง หนึ่ง อัตรา อีกตำแหน่งหนึ่งคือคนงานประมงตามฤดูกาลครับ เป็นงานประเภทการทำสาหร่าย เจ็ด อัตรา เพศชาย สาม อัตรา และเพศหญิง สี่ อัตรา ค่าจ้าง สอง ล้านกว่าวอนต่อเดือนครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท โดยคุณสมบัตินะครับ เขาจะรับที่อายุ สาม สิบถึงสามสิบแปด ปีบริบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ตาม เป็นแรงงานชาวไทยที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสตูลตามทะเบียนบ้านนะครับ และก็ต้องมีหนังสือรับรองประสบการณ์การทำงานด้านเกษตร หรือประมงไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพดีไม่มีโรคติดต่อ หรือโรคต้องห้ามเข้าเกาหลี ประวัติดีและไม่เป็นบุคคลถูกห้ามเข้าเกาหลีครับ หากท่านมีคุณสมบัติตามนี้และสนใจสามารถยื่นเอกสารการสมัครทางออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ และหากต้องการดูรายละเอียดคุณสมบัติต่างๆ ก็เช็คได้ที่เว็บของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศครับ หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง ครับ